หวยลาววันนี้งวดล่าสุด มาตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เรามาตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มกันที่เลขหกตัวกันก่อนเลยครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า เลขห้าตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า เลขสี่ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เจ็ดห้าศูนย์เก้า เจ็ดห้าศูนย์เก้า เลขสามตัวท้าย ได้แก่หมายเลข ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า เลขสองตัวท้าย ได้แก่หมายเลข ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เลขหนึ่งตัวท้าย ได้แก่หมายเลขเก้า เลขหนึ่งตัวท้าย ได้แก่หมายเลขเก้า เลขนามสัตว์ สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขศูนย์ห้าถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ หมายเลขศูนย์ห้าถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ หมายเลขสองหกถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขสองหกถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขศูนย์หนึ่งถูกกับนามสัตว์เลขปลาน้อย หมายเลขศูนย์หนึ่งถูกกับนามสัตว์เลขปลาน้อย เรามาทวนตรวจหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันอีกรอบนะครับ เลขหกตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า เลขห้าตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์เก้า เลขสี่ตัวท้าย ได้แก่หมายเลข เจ็ดห้าศูนย์เก้า เจ็ดห้าศูนย์เก้า เลขสามตัวท้าย ได้แก่หมายเลข ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้า เลขสองตัวท้าย ได้แก่หมายเลข ศูนย์เก้า ศูนย์ เก้า เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเก้า เลขหนึ่งตัวท้าย ได้แก่หมายเลขเก้า เลขนามสัตว์ สามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลขศูนย์ห้าถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ หมายเลขศูนย์ห้า ถูกกับนามสัตว์เลขสิงห์ หมายเลขสองหก ถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขสองหก ถูกกับนามสัตว์เลขนักบิน หมายเลขศูนย์หนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขปลาน้อย หมายเลขศูนย์หนึ่ง ถูกกับนามสัตว์เลขปลาน้อย
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ